เย็น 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 อร่อยไหม อร่อยเหรอ ชอบชอบแตงโมไหม
มัน มันบอกว่ามันจะอยาก
ดูลูกตัวเองเลียนึกว่าไอติม มันไม่ใช่ไอติม กัดเลย น่ากัดเหมือนน้องอะน่ะ น้องโคตรเก่งเลยดูดิ โอ้โห โอ้ย แงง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 โอ้ยกินเร็วมากเลยเป็นกระต่ายวะเนี่ย ยาหยีไม่ต้องเลีย มันไม่ใช่ไอติม เดี๋ยวทำอีกชิ้นหนึ่งให้น้องยีนดีกว่า น้องยีนกินเร็วมากเลย อุ้ยเก่งจังเลยหมดแล้วเหรอ แดงอะลูกไม่ใช่กัดตรงเปลือก ใช่ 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 อุ้ยดูกินอร่อยอ่ะลูกชอบเหรอ ยีนชอบแตงโมไหม ชอบแตงโมไหม ชอบไหม ยีนชอบแตงโมไหม
พอมัน
ชอบแตงโมเหรอ
ป๊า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 ไปแช่ตู้เย็น
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่กินให้หมดเลย ยายหยีกัดสิ ลูกชอบแตงโมชิ้นสอง อ๋อ อร่อยไหม ยังไม่หมดลูกกินเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว